โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยวันนี้วันอังคารนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ เรามาอัปเดตคู่แรกเลยนะครับ ก็คือ สักครู่นะครับ ก็คือทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยครับคือเอ่อเมื่อเมื่อวานนะครับ ผมได้ทำการวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ เบื้องต้นว่ามีโอกาสที่ราคามันจะร่วงลงมานะครับ เพราะมันทำไฮต่ำลงนะครับ สามครั้ง แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็คือ low นะครับ มันยืนยันให้เรานะครับ low แล้วทีนี้ราคาก็ดีดขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้สร้างไฮที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ร่วงลงมาทันทีเลยนะครับ วันนี้ นะครับ พอร่วงลงมานะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่แนวรับที่เรามองเป็นช่วงแรกๆแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะมองข้ามได้เลยนะครับ เพราะราคาเบรกชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็จุดแรกที่เรามองก็คือตรงนี้นะครับ ผมผมก็มองว่าน่าจะมีหลายคนที่บายในจุดนี้นะครับ ผม แต่ผมก็ได้ประกาศทางในกลุ่มไว้แล้วนะครับ ว่าเออไม่ควรบายในจุดนี้นะครับ เพราะมีโอกาสที่จะเฟลสูงนะครับ เพราะแรงแรงลงมันยังไม่พักตัวให้เราเลยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไหล แล้วทีนี้มันก็ไหลอีก อีกครั้งจนได้นะครับ ไหลนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ราคาเป็นไงครับ ก็คืออยู่จุดนี้นะครับ ถามว่าจุดนี้มันจะพักตัวให้เราได้ไหม ผมมองว่าก็ยังมีโอกาสที่ราคาจะไหลลงไปอีกนะครับ จุดที่ควรโฟกัสจุดแรกเลยก็คืออาจจะเป็นโซนนี้นะครับ โซนนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็อีกโซน โซนนี้ โซนนี้นะครับ ก็คือมันมีนัยยะของมันอยู่นะครับ ที่ราคาจะวิ่ง วิ่งได้อีกนะครับ หรือ หรือจุดหนึ่งก็คือจุดข้างล่างเลยนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น เป็นจุดที่ทองมีโอกาสที่จะพักตัวนะครับ เราอย่าเพิ่งไปบายสู้นะครับ จุดแรกตรงนี้ก็มีคนบายนะครับ ก็ก็เฟลไปนะครับ แล้วจุดนี้ยังจะมาบายอีกก็ ก็เสี่ยงเกินไปนะครับ มีโอกาสที่จะไหลอีกนะครับ เราลองโฟกัสสองจุดนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ทองคำก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดราคาร่วงลงมามาถึงจุดข้างล่างนะครับ เมื่อไหร่เราก็ค่อยตัดสินใจดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเล่นบายไหมนะครับ เพราะตอนนี้ราคาค่อนข้างพีคแล้วก็แรงมากนะครับ เราไม่ควรที่จะ สู้กับมันนะครับ ก็คือกระแสมันก็ค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้ผมย้ำนิดนึงนะครับ โอเค แล้วเราค่อยมาเล่นในโซนข้างล่างนี้นะครับ ผมมองว่ามีจังหวะให้เราเข้าได้อีกนะครับ รอสักวันสองวันนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดู อี ยู นะครับ อ่า อี ยู นะครับ อี ยู ก็เหมือนกันนะครับ แรงนะครับ แรง แรงในการไหลลงมานะครับ ก็ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ ถ้าดูเป็น เอช สี่ ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นภาพว่าผมขีดไปแล้วนะครับ ชุดแรกข้างบนนะครับ ไหลลงมา แล้วก็ชุดนี้ก็ยังไหลอีก แล้วก็ชุดนี้ก็ยังถูกทำลายอีกนะครับ แล้วก็ไหลอีกนะครับ แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเรา buy เป็นยังไงครับ มันก็มันก็อยู่ในโซนที่ควร buy แล้วแหละครับ ก็คือ ถามว่าเราควร buy เลยดีไหม มันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดเราดู day อ่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นแนวรับใหญ่นะครับ อาจจะไม่ผ่านง่ายๆนะครับ แต่ทีนี้เราก็ไม่จำเป็นต้อง buy ทันทีนะครับ ให้มัน confirm ก่อนให้เรานะครับ ถ้าเกิด buy ตรงนี้ทันทีเป็นไงครับ ก็ fail ได้นะครับ ทำไมถึง fail ถ้าเกิดเราขีดอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่า แนวรับเป็นยังไงนะครับ อ่ะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับ อ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับ สักครู่นะครับ ผมดึงให้มันชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ร่วงมา ตรงนี้ร่วงมา เห็นไหมครับ ชุดนี้ คือ คือแนวรับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมเอาออกก่อนนะครับ จะได้เห็นชัด ผมขีดอย่างนี้ นี่เป็นไงครับ นี่ครับ ราคาเบรกขึ้นไปก็จริงนะครับ ก็มาชนตรงไหนก็มาชนตรงนี้อีก low ตรงนี้ก็มีนัยสำคัญอยู่ นะครับ low นี้ครับ ก็ราคาไม่ผ่าน แล้วก็ร่วงลงมาต่อ ทีนี้เรายังไม่ชัดเจนว่ามันจะร่วงลงมาอีกไหม เราก็แค่โฟกัสดูก่อนว่าราคามันจะเป็นลักษณะไหน อ่ะ ตรงนี้ถือว่าเรามองเป็น high นะครับ high แล้วก็เรา เราวาง low ไว้ข้างล่างสุดก็ได้นะครับ ดูว่าราคาราคาในกรอบนี้ ราคามีโอกาสที่จะไหลลงมาอีกไหมนะครับ เพราะสังเกตไหมครับ ชุดนี้ก็ยังไหลอยู่นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ร่วงลงมาแล้วก็ขึ้นขึ้นไปแล้วก็เบรกนะครับ break high บางคนก็มองว่าเอ้ยขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัวร์เห็นไหมครับ ตบลงมากลับมาแล้วก็ไหลลงมาทะลุเลย แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็สร้างลักษณะเดียวกันนะครับ low ตรงนี้ low ข้างล่าง แล้วก็ high ข้างบน พอ test อีกครั้งหนึ่งก็ลงไหลลงมาเลยนะครับ แต่รอบนี้ก็ยังดีลงมาหน่อยก็คือตรงที่ว่ากลับมาไหลมาที่เดิมนะครับ เพื่อสร้างแรงสวิงให้เรานะครับ ก็ ถือว่าตรงนี้ใครที่เล่นตามเทรนก็อาจจะเห็นจังหวะ sell ตรงนี้นะครับ ที่ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ราคา test ลงมาแล้วก็ test ขึ้นไปนะครับ เราก็ได้ sell ช่วงจังหวะนี้นะครับ โอเค แต่ราคาปัจจุบันเป็นไงครับ ราคาปัจจุบันอย่างนี้นะครับ เรามองเป็น เส้นก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นภาพมากขึ้นว่าราคาราคาปิดเป็นลักษณะไหนนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนราคาอยู่ตรงกลาง เรารอให้มันชัวร์ก่อนนะครับ ถ้าเกิดราคาจะขึ้นเป็นลักษณะไหน ให้มันเบรกขึ้นไปนะครับ แล้วก็เบรกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราค่อย buy ช่วงจังหวะ ที่สามก็ได้นะครับ เนี่ยเราค่อย buy ช่วงจังหวะนี้ก็ได้นะครับ มันจะดูชัดเจนกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดราคาไม่ผ่านเป็นไงครับ ก็ราคาก็ต้องไหลลงมานะครับ อืม ไหลลงมาอย่างนี้นะครับ เป็น step ของมันอยู่แล้วนะครับ ราคา เพราะฉะนั้น อี ยู ถ้าเกิดเรา buy เป็นไงครับ ก็มีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นรอก่อนนะครับ รอโซนนี้ก่อนว่ามันจะผ่านได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านก็เราค่อยไปเล่นกับมันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้เป็น อี ยู นะครับ ต่อไปเรามาดู คู่ จี ยู กันบ้างนะครับ โอเค จี ยู เป็นไงครับ ก็ลักษณะชัดเจนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมก็ได้ให้สัญญาณว่าตรงนี้เป็น sell ถูกไหมครับ ก็ราคาก็ร่วงลงมาชัดเจนให้เรานะครับ และปัจจุบันนี้เป็นไงครับ เราก็แค่ดูโซนว่าแนวรับเราเป็นไงบ้างครับ ว่ามันเบรกหรือยัง อ่าครับ โอเค มีการฉลับออกมานิดหน่อยนะครับ ราคาก็อาจจะมีการเสียทรงกันบ้างนะครับ รอดูว่าราคามัน rebound rebound ไปถึงไหนได้บ้างนะครับ จุดแรกที่เราโฟกัสก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่น sell นะครับ ออเดอร์แรกคืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็วาง อย่างนี้นะครับ ออเดอร์แรกนะครับ แล้ว ที พี ตรงไหน low เดิมหรือตรงไหนก็ได้ก็ว่าไปนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราควรโฟกัสก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าจะเข้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ ที พี ข้างล่างก็ได้นะครับ ดูว่าเราอยากจะเล่นโซนไหนนะครับ ที พี low เดิมก็ได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นรูปแบบ ขาลงเราเล่นเราเล่นตามเทรนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมองว่าเอ้ยราคาตรงนี้มันเสียทรง ตรงนี้เสียทรงก็ยังไม่เข้าก็ได้นะครับ รอดู แต่ถ้าเกิดใครเล่นตามเทรนก็จังหวะอย่างนี้สวยนะครับ หรือบางคนจะไม่ เอส แอล ตรงนี้ รอ เอส แอล ทีนี้ทีเดียวนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่แล้วแต่ทฤษฎีของใครเลยนะครับ ว่าอยากจะเข้าช่วงจังหวะไหน ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ เป็นแนวต้าน ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แนวต้าน เพราะราคาเป็นไงครับ ราคาร่วงลงมาอย่างนี้ ถูกไหมครับ ราคาเบรกขึ้นไปนะครับ ไป โอเค ถ้าราคาจะลงอีกก็เป็นไงครับ ก็ต้อง พีคขึ้นมาข้างบนนี้ ถูกไหมครับ รอบหนึ่ง แล้วก็ค่อยร่วงลงไป ข้างล่าง นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือพีคขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะครับ แล้วไม่ผ่านราคาร่วงลงมา โลเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้สองจังหวะ ของ จี ยู นะครับ ว่าเรารอเล่นตรงไหนดี ตรงไหนดีนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดู ยู เจ นะครับ คู่หนึ่ง โอเค ยู เจ เรามาดู เอช สี่ กันก่อนดีกว่านะครับ โอเค ตรงนี้เป็นโซนที่เรามองว่า เออ ราคาไม่น่าจะผ่านไปได้ แต่ราคาก็มีการเบรกตรงนี้รอบหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้เป็น low นะครับ high สูงขึ้นนะครับ low เป็นไงครับ low ไม่รู้ว่า low มันจะจบตรงไหน ถ้าเกิดราคา low มันสามารถลงมาข้างล่างได้ ก็ยังมีโอกาสที่ ราคาจะมองลงมาข้างล่างได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ราคาร่วงลงมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ทองคำเป็นไงครับ ก็อาจจะมีโมเมนต์ที่ว่า เออเด้งตรงนี้ได้นะครับ โอเค หรือเด้งช่วงตรงนี้แทนนะครับ ก็มีอยู่สองจังหวะ ให้ให้เช็คนะครับ เช็คสำหรับสำหรับ ยู เจ นะครับ ถ้ามองเป็นเทรนง่ายๆ ก็ ยก low อย่างนี้ก็ได้นะครับ low อย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ high สูงขึ้น รอดูว่าราคาจะ rebound กลับมาไหม กลับมาสัก แถวๆนี้นะครับ สร้าง low นะครับ แล้วราคาจะพุ่งต่อไหม ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ หรือราคาจะ ทะลุลงไปเลยข้างล่างนะครับ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้เป็น ยู เจ นะครับ ถามว่าเรา sell ตรงนี้เหมาะไหม sell ตรงนี้เหมาะไหม ไม่เหมาะนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ไม่ดีนะครับ ตรงนี้ ไม่ชัวร์นะครับ ตรงนี้ไม่เอานะครับ โอเค เป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูคู่ เอ ยู อีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Forex โอเค เป็นไงครับ ตรงนี้ ราคา low นะครับ ที่เรามองคือโซนนี้ ตรงนี้เป็นอีกชุดหนึ่งที่เรามองว่าเออราคาอาจจะพักตัวได้นะครับ แต่ทีนี้ก็มีการไหลลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไหล นะครับ ไหลลงมาอีกรอบนึงทีนี้เราก็มองแค่ง่าย ๆนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ราคาเป็นไงครับ ตรงนี้ แนวรับ เปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับ เพราะราคาไหลลงมาข้างล่าง นะครับ ทีนี้ราคาก็มีการสวิชขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วให้เรานะครับ ตรงนี้ทะลุไปเลยนะครับ ตรงนี้ เรามองเป็นลายเราก็จะเห็นชัดมากขึ้นนะครับ ราคาปิดอยู่โซนนี้นะครับ มีความสัมพันธ์แล้วก็ราคามีการไหลลงมา เพราะฉะนั้น ถ้ามองกันง่ายๆ ก็คือราคาอาจจะมีการไหลลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก็คือโซนข้างล่างนี้เป็นไปได้ ตรงนี้มันติดตรงไหนอยู่นะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ ความสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ครับ กับโซนนี้ ความสัมพันธ์อยู่ นะครับ โอเค ถ้าเกิดมันผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่จะมอง low low ข้างล่างได้นะครับ โอเค ถามว่าถ้าเกิดเรา sell ตรงนี้เลยดีไหมเพื่อรออยู่ข้างล่าง ผมมองว่ายังไม่เหมาะนะครับ เพราะตรงนี้ยังเป็นแนวรับอยู่นะครับ ราคามีการพักตัวอยู่ รอลุ้นดูอีกทีหนึ่งว่าราคาเบรกลงมาปุ๊บ แล้วเราค่อยโฟกัสจุดนี้ แล้วก็ค่อยมาเล่นหน้า buy อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นแบบเออ rebound ลึกๆสำหรับสำหรับ เอ ยู นะครับ ก็มองช่วงข้างล่างดีกว่านะครับ โอเคสำหรับ Forex ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกลุ่มของคริปโตบ้างนะครับ ต่อไปก็คู่นี้นะครับคริปโต อันนี้เป็น เอส แอล นะครับ ชัดเจนนะครับ ราคามีการสวิชลงมาแถวๆนี้นะครับ แล้วก็สร้าง low ให้เราตรงนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้พักตัวอยู่ในโซนนี้นะครับ โซนนี้ โซนนี้ถูกทำลายนะครับ โซนนี้ถูกทำลายนะครับ ราคาสร้างโซนใหม่ให้เราก็คือโซนนี้แทนนะครับ เพราะฉะนั้นโซนนี้เราลบทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ลบทิ้งได้เลยนะครับ แล้วเราก็มองเป็นลายดูนะครับ ว่าราคามีนัยยะความสำคัญตรงไหนบ้างนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับที่หนึ่งจุดโซนบนนะครับ แล้วก็ low ล่างนะครับ low ล่าง โอเค อันนี้เป็น บี ที ซี นะครับ รอดูว่าราคาหลุดได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดราคาไม่หลุดนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ถ้าราคาหลุดเมื่อไหร่ก็ไหลลงมาโซนข้างล่างอีกทีหนึ่ง ก็คืออาจจะเป็นโซนนี้ก่อนก็ได้นะครับ โซนนี้ก่อนก็ได้นะครับ อีกชุดหนึ่ง โอเค บี ที ซี ก็ประมาณนี้ แต่ว่าผมย้ำทุกครั้งเวลาวิเคราะห์กลุ่มของคริปโตแนะนำให้ติดตามข่าวดีกว่าใช้เทคนิคนะครับ เทคนิคมันก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับสำหรับ บี ที ซี นะครับ แนะนำให้ติดตามข่าวด้วยนะครับ เพราะข่าวมีความสำคัญมากนะครับ ต่อไปอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับ เรามาดูเป็น Ethereum นะครับ วิเคราะห์คู่สำคัญ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นอดีตไปแล้วนะครับ ว่าราคามีการร่วงมาแถวๆนี้ให้เรา buy ไหม แต่ทีนี้มันไม่ถึงนะครับ มันย่อขึ้นมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาไหลขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ อันนี้เป็นอดีตของการวิเคราะห์นะครับ โอเค เรามองจุด peak สุดของ Ethereum ก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่ได้วิเคราะห์นานนะครับ Ethereum จุด peak สุดนะครับ แล้วก็จุดแนวรับนะครับ ตรงนี้เส้นนี้ยังมีความสัมพันธ์อยู่นะครับ เพราะราคามีการพักตัว แล้วก็ช่วงราคาตรงนี้อีกทีหนึ่ง ทีนี้เรามอง High ครับ เรามอง high อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ high จุดนี้กับ high จุดนี้นะครับ หรือ high จุดนี้ก็ได้นะครับ high ต่ำลงนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะไหลลงมาอีกนะครับ ถ้าร่วงลงมาแถวไหนก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา sell ไว้แถวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองติดตามข่าวดูนะครับ หรือจะเล่นแค่ low เดิมตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่าตรงนี้มีการเสียเสียรูปแบบราคานิดหนึ่งนะครับ เพราะ low มันจะเป็นลักษณะนี้ low แรกนะครับ low ที่สอง แล้วก็ low ที่สาม จะเป็นลักษณะนี้ คือมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าถ้าเรามองจริงๆนะครับ low ลักษณะนี้ไม่ค่อยดี high อยู่ตรงนี้ก็ได้ high ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็ยังมีแรงที่จะไต่ขึ้นไปข้างบนก็เป็นไปได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแค่รอให้มันชัดเจนนะครับ หรือรอเล่นโซนนี้ก็ได้นะครับ โอเค ถ้าราคามันไต่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วไม่ผ่านนะครับ ก็ราคามีโอกาสร่วงลงมา เพราะฉะนั้นถ้าเข้าโซนนี้ก็จะดี ก็จะดูดีกว่านะครับ ชัดเจนกว่า หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ราคาจะเข้ามาลักษณะนี้นะครับ ราคาจะเบรกขึ้นมาลักษณะนี้ แล้วก็ไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็รอเล่นบายช่วงไหน ช่วงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ รอให้ราคาเบรก แล้วราคาย่อลงมาค่อยเล่นบาย แต่ถ้าราคาไม่ผ่าน ถ้าราคาไม่ผ่านเป็นไงครับ ก็ร่วงลงมานะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นเล่น sell อย่างนี้นะครับ เราอาจจะได้ sell ช่วงแถวๆนี้ ถ้าราคามันไม่ผ่านถูกไหมครับ เราอาจจะไม่ได้ข้างบนสุดเลย เราอาจจะได้แค่ช่วงประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เล่นดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับสำหรับ บี ที ซี ผมก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มคริปโตวันนี้ Ethereum กับ บี ที ซี ที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ แนะนำให้ติดตามข่าวด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าไปซื้อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วิเคราะห์ โอเค เดี๋ยววันวันพฤหัสเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่าราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าไหลลงมาถึงโซนข้างล่างไหมนะครับ หรือไม่ก็พรุ่งนี้เราอาจจะได้จังหวะดีๆนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีจังหวะเท่าไหร่นะครับ ในการเข้าเทรดนะครับ อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแยกย้ายได้ครับผม